ปทุมนะคะ ก็ก่อนอื่นคงต้องขอบคุณพระเจ้าผู้แสนดีของเรา ช่วงที่ย้ายบ้านเนี่ย สามีชื่อคุณวันลบเนี่ย แกก็คงจะเป็นคนที่แบบทำนู่นทำนี่เลยที่ไม่ระวังตัว ตรงขาเนี่ยขาข้างขวาเนี่ย ตรงตาตุ่มเนี่ย ไปเฉี่ยวถูกอะไรก็ไม่ทราบ แต่มันก็เป็นแผลไม่มาก แต่ก็มีการล้างแผลบ้างไปหาคลินิก รักษาตั้งเป็นเดือนกันคิดว่าคงจะไม่เป็นอะไร แต่บ้านใหม่ที่ย้ายไปเนี่ย บริเวณบ้านมันจะมีแต่พวกหญ้า มีต้นไม้ แกก็ไปทำจุกจุกจิกจิกอะไรตามเรื่องของแก ไอ้หญ้าที่เรามองผ่านเนี่ย มัน มัน มันไม่ได้บาด มันไปแทงเอาแผลที่เป็นอยู่เนี่ย พอเข้าไปปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยติดเชื้อขึ้นมา ติดเชื้ออย่างรวดเร็วมากเลย พอไปหาหมออีกทีหนึ่ง หมอบอก ไม่ไหวแล้ว คุณลบต้องแอดมิดเลยนะ คืนนั้นเลยทันทีทันใดต้องผ่าตัดทันที คิดว่าผ่าตัดไปแล้ว คิดว่าคงจะหายห่วงแล้ว ผ่าตัดลอกหนังไปเป็นครั้งที่สอง คือตรงหน้าแข้งเนี่ย หน้าแข้งตั้งแต่หัวเข่าลงมาเนี่ยผ่าลงมาถึงข้างล่างเนี่ย ยาวมากเลยนะอาจารย์ แล้วก็แหวก ที่เขาแผลของเขาเนี่ยเหมือนกับ เหมือนกับไอ้พวกกล้วยหักมุกที่เราปิ้งให้มันสุกอะแล้วไอ้ข้างที่สุกดำๆนี่นะเอามีดกรีดแล้วบีบจากข้างล่าง อะไรอย่างนั้นเลย มันเป็นแผลที่แบบดูแล้วน่ากลัวมาก ผ่าตัดสองครั้งแล้ว หมอก็มาพูดเป็นครั้งที่สามว่า เออ มีอยู่สองวิธีนะ คุณป้า วิธีแรกน่ะ จะต้องผ่าตัดเป็นครั้งที่สาม เพื่อจะเอาไอ้พวกหนังที่ติดเชื้ออะไรออก แต่ถ้าครั้งที่สามแล้วถ้าเกิดทำตรงนี้ยังไม่ได้ ตัดขาอย่างเดียว ที่วางสายกับคุณแต๋วได้ไม่นาน คุณจริงโทรเข้ามาทันทีเลย พี่ปทุมเป็นยังไงเราก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ทีนี้คุณจริงก็บอกว่าอย่างนี้ เดี๋ยวจะใช้ถ้อยคำพระเจ้านะ ต้องไล่ไอ้สิ่งชั่วร้ายอะไรต่างๆนะ แล้วก็บอกคุณจริงบอกว่า คุณจริง ขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหม แกตะโกนแกวักเราใส่เลย เป็นพรุ่งนี้ได้ยังไง พี่ปทุมต้องทำเดี๋ยวนี้เลย ต้องทำเดี๋ยวนี้เลย พรุ่งนี้ไม่ได้นะ ไอ้เราก็งง ขอเป็นพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ แต่ต้องทำเอาตอนนี้ เอาตอนนี้ก็ตอนนี้ เราบอกแล้วตอนนี้ทำไงล่ะ เธอก็ถามต่อแล้วตอนนี้มีใครอยู่บ้างเราก็บอกลูกชายอยู่ลูกลูกชายก็ลูกสะใภ้ พี่ปทุมเรียกเข้ามาเลยนะมาล้อมเลยนะมาล้อมเตียงเลยนะมาล้อมตัวคุณวันลบเอาไว้เดี๋ยวจะใช้ถ้อยคำพระเจ้าแล้วก็ช่วยเปิด ช่วยเปิดโฟนด้วยวันลบเป็นอะไรบ้างแล้วก็บอกเป็นลิ้นหัวใจรั่วนะ เป็นเอ่อไตมีปัญหาแล้วก็ตอนนี้ที่หลักๆก็คือเรื่องขานี่แหละ <coughs> คุณจริงก็ไว้ใช้ถ้อยคำพระเจ้า ตอนนั้นอะที่บอกว่าผัดคุณจริงว่าขอเป็นพรุ่งนี้เพราะเวลานั้นกำลังวุ่นวายอยู่ช่วงนั้นแกหนาวสะท้านอะไอ้คำว่าหนาวสะท้านเนี่ยมาเจอกับตัวเราเองเราถึงจะรู้ว่า เวลาหนาวของเขาเนี่ยเราอยู่ห้องพิเศษผ้าห่มนี่มันผืนมันใหญ่มากอะมันก็จะพับเป็นสองผืนหนึ่งจะได้เป็นสองตอนก็เป็นสองชั้นขอนางพยาบาลเพิ่มอีกผืนหนึ่งก็เป็นสี่ชั้นยังเอาไม่อยู่ก็ไปขอเป็นผืนที่สามก็เป็นหกชั้น แต่ช่วงนั้นยังไม่ได้บอกคุณจริงว่าเออแกนกำลังหนาวนะคุณจริงก็ ใช้ถ้อยคำพระเจ้าก็ ก็ก็พูดตามเอ่อทั้งลูกทั้งอะไรเราเนี่ยก็พูดตาม แต่ระหว่างที่คุณจริงกำลังพูดพูดอยู่เนี่ยครึ่งครึ่งกลางๆเนี่ยเราก็เลยแทรกเข้าไปในโทรศัพท์บอกคุณจริงคุณจริงเกิดอัศจรรย์ขึ้นแล้วนะแกบอกอะไรล่ะพี่เราบอกว่าช่วงที่คุณจริงโทรมาช่วงนั้นแหละแกหนาวจนแบบไม่มีเหตุไม่หกชั้นเนี่ยไม่มีเหตุไม่มีผลเลยแต่ตอนนี้ระหว่างที่กำลังฟังถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยแกฟังไปสักพักหนึ่งแกผลักผ้าห่ม ออกเลย จริงก็ยังติดตามนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดกันแค่นั้นวันรุ่งขึ้นแกก็ถามว่า เออแล้วพี่ปทุมวันนี้เฮียวรบเป็นไรล่ะเราบอกวันนี้เกิดเรื่องใหม่ <laughs> ตั้งแต่รักษาขาเนี่ย คือธรรมเนียมของเขาเนี่ยคือการจะออกจากห้อง ออกจากห้องผ่าตัดเขาจะให้น้ำเกลือ จากที่รักษาขายเลยกลายเป็นน้ำท่วมปอดแทน เพราะน้ำเกลือรับเข้าไปตั้งห้าถึงหกขวดกับไอยาฆ่าเชื้อประมาณยี่สิบขวด ถ้าคนดีๆก็ไม่แน่แต่ว่าเกิดจากความที่ว่าเขาเป็นเบาหวานอะไรด้วยเนี่ย แกก็ไล่ต่อเลย เออแกก็ไล่ต่อแกใช้ถ้อยคำพระเจ้าแกก็ไล่ต่อไล่ต่อ จน น้ำท่วมปอดนี่หาย จาก แล้วพอ พอผ่านไปไม่กี่วันอาจารย์กุณทีก็ อ่าคุณ <laughs> อาจารย์ก็ไป อาจารย์ไปถึงอาจารย์ก็ใช้ถ้อยคำพระเจ้าแกก็ แกก็ไล่นะแกก็ใช้ถ้อยคำพระเจ้าแล้วก็ใส่ถ้อยคำอะไรต่างๆเข้าไปให้กับหมอที่รักษาเนี่ยเป็นถึงขั้นอาจารย์เนี่ยให้รักษาเรื่องนี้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  เราก็เลยบอก เราก็เลยบอกอาจารย์ว่า หมอเข้ามาพูดบอกว่าที่ว่าจะต้องตัดขาเนี่ยอาจารย์ก็บอกไม่มีสิทธิ์เลยนะไม่มีสิทธิ์นะขาของเราเนี่ยเราไม่ให้ตัดอ่ะน้ำท่วมเอ่อน้ำก็จะไม่ท่วมปอด แล้วก็ ที่เป็นที่เป็นอยู่ที่ว่าทีแรกรักษาเรื่องขาก็มาลามไปถึงเรื่องไตจากไตที่ไต สองจุดแปด นะขึ้นมาถึงสี่จุดกว่า สี่จุดสี่ หมอไตยังไงก็ยืนยันคำคำเดิมว่ายังไงก็ต้องฟอกไตนะแต่การฟอกไตของคุณอาจจะต้องคุณเป็นโรคตั้งหลายอย่างเนี้ยการฟอกไตของคุณต้องเจาะจากหน้าท้องอย่างเดียว เราก็เลยบอกคุณจริงว่า หมอก็บอกว่ายืนยันคุณจริงบอก ไม่ต้องฟอก เราเป็นลูกพระเจ้า ไม่มีสิทธิ์จะมาฟอกแล้วไตเราก็จะแข็งแรงเป็นวัยหนุ่มสาวอะไรต่างๆเงี้ยคุณจริงก็ใช้ถ้อยคำ พูดแล้วก็แล้วก็โทรศัพท์ให้คุณวันลบฟังคุณวันลบก็พูดตามเลย แล้วเสร็จแล้วคุณมีจะมีอาจารย์ก็ไปกับคุณ อ่าไปกับคุณซาร่าเนี่ยแต่นี้ก็ไปทำการเป็นชุดใหญ่เลย ชุดใหญ่เลยมีทั้งธงของพระเจ้า มีทั้งสเปรย์มีอะไรอู้ย ขนกันเป็นเป็นชุดเลยไล่กันเป็นชุด ไล่กันเป็นชุดเลยนะ ไล่กันแบบช่วงที่คุณจริงพูดบอกว่า ตอนใหม่ๆอ่ะ บอกว่าเอออะไรนะ ไอ้มารทั้งหลายอะไรเงี้ยไม่สามารถที่จะมากล้ามกายหรือใกล้รัศมีของคุณวันลบอะไรต่างๆ พอเราได้ยินคำนั้นปั๊บ ไอ้เราอยู่ชั้นสิบสี่ห้องพิเศษเรารีบเปิดประตูเลยประตูกระจกของเขาเปิดสองข้าง คุณจริงกำลังไล่ไล่อยู่บอกไอ้มารเองจะต้องตายอย่างนี้อย่างนี้เราหันไปบอกมันว่าไอ้มารมึงโดดลงไปเลยชั้นสิบสี่ ชั้นสิบสี่ มึงอะ ไอ้ไอ้ไอ้ตัวร้ายเนี่ยเองโดดลงไปอะเองอะไม่รอดหรอกตายอย่างเดียวชั้นสิบสี่กับคุณจริงช่วยกันไล่กันช่วยกัน จนมันตกจนไม่ได้เปิดวันนี้เกิดอะ ต้องอะไรต่ออะไรหลายอย่างแล้วเสร็จแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าอย่างนี้แล้วกันถ้าอยู่ตรงนี้นานเกินไปแล้วก็กลับไปพักผ่อนที่บ้านอาทิตย์หนึ่งแต่วันที่สิบเจ็ดนี่ต้องไปแอดมิดอีกทีหนึ่ง เพราะว่าไอ้ตรงหน้าขาเนี่ยเขาผ่าทั้งหมดสองที่คือเกิดจากหน้าเกิดจากไอ้ตรง ตาตุ่มไง แล้วมันลามขึ้นมาตรงหน้าขาตรงนี้ตรงหน้าแข้งตรงนี้เอาหนังจากข้างซ้ายเนี่ยทีแรกยังคิดว่าโอ้ถ้าเกิดไถจากสะโพกแล้วคนไข้จะเป็นยังไงนะอาจารย์นะ ทีนี้แกก็มาเอาตรงหน้าขาตรงเนี้ยแล้วก็ไปไปปะแล้วก็ไปปะที่ตาตุ่มพอถึงครบกำหนดห้าวันหมอจะมาดูแผลพอเปิดออกมาหมอบอกอ้าว หน้าแข้งดีแต่ตาตุ่มเนี่ย หนังที่แปะไปมันหายไปเฉยเลย มันหายไปแต่นี้หมอก็บอกว่า ต้องเจ็บตัวเป็นรอบสองนะต้องรอรักษาจนมันดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วถึงจะมาถ่ายอีกข้างมาแปะใหม่ กว่าจะทุกอย่างจะ เป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลา ก็ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณพระเจ้าที่มาเป็นที่หนึ่ง ไม่ว่าอ่าไม่ว่าจะลมหายใจอะไรต่างๆหายใจเข้าหายใจออกก็มีแต่พระเจ้า นะค่ะ